สวัสดีครับพบกับผมแล้วนะครับกับอาจารย์เชน ชัดเจนนะครับกับดวงชะตารายวันในวันนี้นะครับดวงชะตาในวันนี้จะเป็นยังไงเรามาดูกันครับดวงชะตาที่เกิดวันจันทร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับมีการแข่งขันกันนะวันนี้อาจจะมีการช่วงชิงโอกาสกันนิดนึงนะครับคุณเป็นคนที่ขยันขันแข็งอยู่แล้วนะฮะแต่การขยันของคุณก็ไม่ได้เบียดเบียนใครนะอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับแม้ผู้ร่วมงานคุณก็ไม่เอาเปรียบใครเป็นคนไม่เอาเปรียบใครในการทำงานเลยนะครับช่วงนี้ก็เป็นที่รักของใครหลายๆคน มีที่รักของคนที่ทำงานที่รักของผู้ใหญ่นะครับที่รักของคนในครอบครัวชีวิตความรักนี่ช่วงนี้เรื่องชู้สาวไม่ค่อยมีนะมีเรื่องเกี่ยวเรื่องเอ็นดูเรื่องเมตตานะครับช่วงเนี้ยคุณจะได้เจอกับคนที่มีบารมีมากเป็นคนที่มีอำนาจนะอาจจะตัดสินใจให้คุณเลื่อนขั้นได้หรือตัดสินใจเรื่องงานของคุณได้นะครับเช่นตัดสินใจซื้อตัดสินใจว่าโปรเจกต์ผ่านนะครับเรื่องโชคดีในด้านการงานนะครับและในด้านงานเมตตาคนวันจันทร์ครับ ดวงชะตาที่เกิดวันอังคารเป็นไงเดี๋ยวมาดูกันครับช่วงนี้เขาชอบช่วยเหลือคนอื่นอาสา ช่วงนี้ก็อาสาจะมีงานบุญนะทำงานบุญเข้าวัดเข้าวาไปสถานที่ศาสนานะครับไปทำบุญอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับไปเหมือนเป็นคณะอ่ะเป็นคณะทัวร์บุญนะครับไปเป็นเข้าบุญกับครอบครัวกับทัวร์บุญโอ้ได้ไปหลายที่เลยเนี่ยช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะได้ทำบุญครับแล้วก็ไปถวายของสำคัญนะฮะกับทางศาสนาของคุณนะครับ คนวันอังคารครับ ดวงชะตาที่เกิดวันพุธเป็นยังไงเรามาดูกันครับพูดจาดีสู้งานนะวันนี้คุณสู้งานมากเลยนะฮะใจอย่าไปคิดเยอะไปน้อยใจนะว่าโอ้โหเหนื่อยจังเลยเหนื่อยหายเลยเหนื่อยมากๆนะครับเหนื่อยการเหนื่อยในครั้งนี้มันเริ่มต้นมันจะดูแบบอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับไม่น่าจะประสบความสำเร็จนะแต่ปลายทางมันสวยงามนะครับปลายทางประสบความสำเร็จนะครับสำหรับท่านใดนะฮะที่กำลังหวังว่าช่วงนี้จะมีโชคฟุกๆไหมมีโอกาสโชคฟุกๆนะครับเปิดดวงตัวท่านเองบ้างนะสำหรับคนวันพุธนะครับมีโอกาสที่ได้โชคฟุกลาภลอยนะครับ คนพุธครับดวงชะตาผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนเป็นยังไงดีทุกด้านการงานดีการเงินดีทำมาค้าขึ้นดี ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับเจรจาอย่างดีหมดวันนี้อุปสรรคไม่มีเลยนะครับอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับขอพรอะไรก็ได้อย่างนั้นทำอะไรก็ได้อย่างนั้นแค่ตั้งใจที่จะทำคุณก็ประสบความสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ ดวงเฮงจริงๆนะฮะคนวันพุธกลางคืนครับ ดวงชะตาที่เกิดวันพฤหัสเป็นยังไงเรามาดูกันครับมันมีเรื่องคาใจอยู่นะมีเรื่องคาใจในวันนี้อยู่นะคุณทำอะไรเผลอทำอะไรไว้เผลอไปบนบานศาลกล่าวอะไรไว้เนี่ยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองในชุมชนของคุณนะครับใกล้บ้านคุณนะครับหรือว่าจะเป็นศาลหลักเมืองนะครับอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับคุณอย่าลืมนะครับไปขอขมาท่านนะครับหรือว่าไปแก้บนด้วยนะครับทวงนะทวงนะครับมาทวงนะครับ คุณให้ไปแก้บนทะนะครับแต่ว่าคุณลืมสำเร็จแล้วก็เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวไปทำเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวก่อนนะครับจนเขาทวงแล้วนะครับอย่าลืมไปแก้บนนะครับส่วนเรื่องการทำงานก็ช่วงนี้ก็ ราบรื่นดีครับส่วนพฤหัสครับ ดวงชะตาคนที่เกิดวันศุกร์เป็นยังไงมาดูกันครับถ้าถามหาความมั่นคงกิจการงานคุณอาชีพคุณรายได้คุณค่อนข้างดีนะมั่นคงนะค่อนข้างที่จะได้ประจำนะและมีโอกาสที่จะเพิ่มพูนด้วยนะครับได้มากกว่าเดิมเพราะอะไรคุณเป็นคนมีปัญญาครับมีที่ปรึกษาดีมีพวกดีมีพี่ดีมีทีมดีนะครับอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับปรึกษาคนที่คุณไว้ใจได้ผู้คนคนนี้นะครับจะให้คำปรึกษาคุณที่ดีมากเลยนะและแม่นยำมากนะครับคาดการณ์ได้เก่งมากแม้คุณจะเป็นคนที่คาดการณ์เก่งแล้วนะคนที่ช่วยแนะนำคุณเป็นกุนซือให้คุณนะครับเก่งอีกนะโอ้โหไม่รู้จะเฮงไปถึงไหนนะครับช่วงนี้ ดวงเฮงจริงๆนะฮะกับคนวันศุกร์ครับ ดวงชะตาที่เกิดวันเสาร์เป็นยังไงมาดูกันครับใช้คำว่าอึดอึดมากทำอะไรก็อึดสู้ตายสู้ตายนะแต่สู้ตายแบบเดี๋ยวซ้ายแลขวาบู๊นะบวกนะตั้งใจนะแต่ก็แบบลังเลยังมีความลังเลอยู่มีความระมัดระวังจะทำผิดระมัดระวังจะถูกด่าอาจจะก่อนหน้านี้ช้ำมาเยอะอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับแต่ตัวคุณเองก็ไม่ได้ยึดติดวิธีการอยู่แล้วนะชอบทำอะไรแบบแตกต่างจากคนอื่นแต่สิ่งที่คุณทำคุณก็ตัดสินใจแล้วมันเป็นความสุขของคุณน่ะคุณก็ทำไปเถอะแต่ระแวงก็มันน้อยๆหน่อยใจเย็นๆถึงแม้ว่าจะไม่มีใครก็ว่าคุณคุณอาจจะเข็ดกับสิ่งที่ผ่านมาก็ได้นะครับ เสาร์ครับ ดวงชะตาคนที่เกิดวันอาทิตย์เป็นยังไงมาดูกันครับโอ้ยไม่เบาไม่เบาเลยวันนี้โอ้สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้นะครับใครอยากเห็นฤทธิ์คุณใครอยากเห็นความสามารถคุณนั้นมันดูถูกคนเนี่ยทนไม่ไหวนะวันนี้โชว์เต็มที่เลยนะโชว์เต็มที่เลยนะครับโอ้โห โชว์อิทธิฤทธิ์โชว์ของ ใครมาขอเอ้ยคุณทำได้จริงเหรอคุณนุ้ยมูเปล่านี่โชว์อวดเลยวันนี้โอ้โหอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับใครดูคุณวันนี้คุณของขึ้นนะครับ ยังไงคุณก็โชว์ปั๊บเงียบพวกเงียบเงียบใส่เลยแบบ ไม่เห็นจะขอโทษเลยไม่เห็นจะอะไรเลยก็ทำได้แล้วไงก็นี่ผลงานไงนี่ผมทำจริงนี่ฉันทำจริงเงียบนะฮะเงียบไม่กล้าอะไรเลยครับ คนวันอาทิตย์ครับ